คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะมาแกะให้ดูเฉยๆว่าของบางสิ่งบางอย่างที่เวลาเราซื้อมา ติดเหล็กติดสแตนเลสติด ทองเหลืองอะไรมาแบบนี้มันจะซื้อราคาคลิปนี้ก็คือมาพูดประมาณว่าของบางสิ่งบางอย่างถ้าแกะได้ก็แกะนะคะถ้าแกะไม่ได้ก็เวลาเขาไปซื้อก็มันก็จะซื้อราคาเต็มไม่ได้นะคะทุกคนมันต้องเฉลี่ยก็ต้องตามคนซื้อนะคะพอตามคนซื้อปุ๊บคนขายพอใจขายก็ขายคนขายไม่พอใจขายก็ไม่ต้องขายค่ะก็ประมาณนี้เนาะมาทำคลิปให้ดูว่าของที่ติดมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาไปขายร้านใหญ่ได้เลยนะคะมันต้องแกะให้เกลี้ยงแบบนี้นะคะทองเหลืองก็ต้องเกลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ
ได้ราคา
ทองแดงก็ต้องเกลี้ยงค่ะถึงจะได้ราคาสูงที่เราบอกไป เนาะบางคนว่าเอ้ยทองเหลืองทองเหลืองทองเหลืองแต่มันติดเหล็กติดนู่นติดนี่ก็จะเอาราคา100 กว่าบาทมันไม่ได้นะคะถ้าอยากได้ราคา100 กว่าบาทก็ต้องแกะแบบนี้ค่ะมาทำคลิปให้ดูเพื่อเป็นความรู้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะคนที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพค่ะวันนี้พี่หลีมาทำอะไรคะ วันนี้จะแกะ นี่ค่ะ ทองเหลือง จาก ไอหัว
กี่ความดัน
ความดันหัวเกความดันหัววัดแบบนี้ค่ะทุกคนแกะทองเหลืองจา
ความดันของออกซิเจนกับ
กของแบบนี้ทุกคนกระจุกกระจิกแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูวิธีการแกะของพี่หลี ว่าพี่หลีจะแกะยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ได้คำนวณไม่ได้อะไรนะคะทุกคนมาแกะให้ดูเฉยๆว่าของแบบนี้นะเราซื้อมาเราจะซื้อมาในราคา ทองเหลืองติดเหล็ก แล้วก็คำนวณเอานะคะส่วนมากทองเหลืองติดเหล็กแบบนี้ดิฉันก็จะซื้ออยู่ประมาณโลถ้ามันติดเยอะๆแบบนี้ก็จะซื้อโล ส่วนมากจะเฉลี่ยเนาะ จะเฉลี่ยให้ลูกค้าประมาณทองเหลืองเอาประมาณเอา ประมาณเอาการซื้อขายราคาก็อยู่ที่ความพอใจของลูกค้าและเรานะคะ จะไม่มีราคาตายตัวนะคะของแบบนี้เพราะมันไม่ใช่ทองเหลืองเพลียวๆทุกคนมันติดเหล็กติดอะไรมาแบบเนี้ย เราจะไม่ได้ซื้อแบบ ทองเหลืองไปเลยนะ เนี่ยถ้าลูกค้าอยากได้ทองเหลืองลูกค้าก็ต้องแกะเองนะคะต้องแกะเองเดี๋ยวมาดูค่ะว่าพี่หลี จะแกะยังไงนะคะ เผื่อว่าลูกค้าบางคนมาดูแล้วก็อยากจะแกะเองก็แกะเองได้ค่ะ แกะเอามาขายมันก็จะได้ราคาที่แพงเนาะทองเหลืองติดเหล็กเราทองเหลืองที่เพียวๆเลยเราก็ซื้อเป็น โล120 130อยู่นะคะ แต่ถ้าแบบติดมาแบบนี้นะคะ การคำนวณของเรามันก็อยู่ที่ว่าของชิ้นนั้นจะติดเหล็กมากติดเหล็กน้อยนะทุกคน การประเมินราคาก็อยู่ที่เราเนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าพอใจขายก็ขายถ้าลูกค้าไม่พอใจขายก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็หาเรื่องแกะค่ะทุกคน ทำคลิปอะเนาะ ก็มาบอกวิธีการซื้อของเรานั่นแหละ เราซื้อ ก็จะกะเอา เหมือนแบบนี้เราลองชั่งแล้วมันหนักที่1 โลใช่ไหมทุกคน แล้วก็ตีให้ลูกค้าเอาว่าประมาณว่าทองเหลือง ได้ไหมสักครึ่งโลอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องคำนวณให้ เราได้กำไรนะคะทุกคน การคำนวณมันก็มีผิดพลาดบ้างแต่ ถ้าเรามีประสบการณ์แล้วเราก็จะกะถูกนะคะว่า ของชิ้นนั้นหนักประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็ไม่เอาเปรียบลูกค้าเกินไปนะคะลูกค้าก็จะต้อง เข้าใจด้วยนะคะว่าของแบบนี้มัน ไม่ได้ได้กันง่ายๆเนาะมันต้องมาแกะมาทำเอาจริงๆเราก็อยากซื้อที่ลูกค้าแกะมาเรียบร้อยแหละ แต่ส่วนมากลูกค้าแบบบ้านๆเขาก็ไม่ค่อยแกะเรียบร้อยแต่อันนี้เป็นของพนักงานเก็บขยะนะคะ พนักงานเก็บขยะเทศบาลเขาก็เก็บมาจากโรงงานเวลาโรงงานทิ้งเขาก็เก็บมา ส่วนมากของเราจะได้มาจากพนักงานเก็บขยะ ลูกค้าบ้านๆก็เหมือนกันค่ะถ้าเขาขายมาเขาก็จะไม่ค่อยแกะค่ะ พนักงานเทศบาลที่เราซื้ออยู่เขาก็ไม่ค่อยแกะหรอกค่ะ เราก็จะคำนวณให้ตีว่าทองเหลืองกี่ขีดกี่ขีดอะไรก็ว่ากันไป ประมาณกันค่ะ การประมาณมันก็คือมันไม่ได้เป๊ะนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมาถ่ายให้ดูวิธีการแกะของพี่หลีนะคะ ว่ากว่าจะได้ทองเหลืองเพียวๆไปขายที่ร้านเพราะถ้าไปร้านใหญ่แบบนี้เขาไม่ได้ซื้อเป็นทองเหลืองนะคะทุกคนเขาซื้อเป็นเหล็กหมดนะคะ เขาไม่มีเวลามาแกะนะคะทุกคน อันนี้พูดถึงร้านใหญ่นะคะทุกคนร้านกลางๆเขาก็ ซื้อเหมือนกับเราแหละซื้อแบบ เฉลี่ยให้ ซื้อราคา โล50โลอะไรแบบเนี้ย ส่วนมากร้านกลางๆที่เรารู้จักอ่ะ พอเป็นทองเหลืองติดเหล็กเขาก็จะซื้อราคาต่ำลงมานะคะ ราคาเพียวๆจริงๆอ่ะที่ร้านใหญ่มันก็ โล106
เดี๋ยว
107 108
มันไม่เล็กหรอก
แล้วแต่ช่วงเวลานะคะ ราคาใหญ่ร้านใหญ่นะคะเต็มๆทองเหลืองเพียวๆ สะอาดเรียบร้อยไม่มีเหล็กติด ก็ราคาประมาณนี้ค่ะ100 กว่าบาท แต่พอเราซื้อเราก็ซื้อ ที่มันติดมาแบบนี้ก็ กะเอาค่ะนี่เห็นไหมคะมันติดเหล็ก มันคือเหล็กไอตัวขาวๆนั้น ของแบบนี้ก็เฉลี่ยมัน จะเป๊ะมันก็ต้อง มันก็ยากเหมือนกันนะคะ ก็ต้องเฉลี่ยให้มาข้างเราอะค่ะ
ตัดเลย
เพราะว่าเราต้องแกะ
ไม่มีเจเนี่ยเล็กเลย นี่เล็กเลย
เหล็กทั้งนั้นเลยค่ะเห็นไหมคะ
เนี่ยมันเล็กลง เล็ก
อ่ะพี่ลีจะใช้ลูกหมูในการตัดนะคะ เพราะว่าของบางอย่างมันก็ไม่ได้มี กุญแจสำหรับ แกะนะคะ
แล้วกัน แรงเลย ใจเจ๊เติบเนาะ
มันต้องใช้กุญแจใหญ่ๆนะคะเราไม่มีเครื่องมือ
ตัดแล้วง่ายเลย
ใหญ่ๆเราใช้ลูกหมู อย่างเดียวค่ะพี่ลี
อะไรถึงมือ
นี่คือเครื่องมือของพี่ลีค่ะ
ต้องตามใจ
ของแต่ละชิ้นมันก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน การแกะมันก็อยู่ที่ เราพิจารณานะคะ อันนี้ก็คือเหล็กนะคะ
โลโลยับยับ
ร้อน อันนี้ก็คือทองเหลืองค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเหล็กนะคะ
เล็กเอง
นี่ค่ะทุกคน อันนี้สแตนเลส ข้างนอกเป็นสแตนเลส
นี่เล็ก
สแตนเลสค่ะ
นี่มันเล็กตัวนี้เต็มตัวติด
นี่ที่มันเป็นเหล็กก็คือตัวนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้
นี่แล้ว
เดี๋ยวจะแกะอีกตัวนี้ให้ดูนะคะ
อันนี้ ต้องเหลือง นี่กันนี่ก็นาย
อันนี้ง่ายเหรอ
แล้วแต่แล้วกล้องจินนั่นแต่ละจิน
ของแต่ละชิ้นมันก็ไม่เหมือนกันนะ
มันมีเจแต่นี่เจใหญ่แต่กัน ถ้าเราไม่มีก็จะตัดเลยก็ได้ครับเพราะมันไม่เน้นความสวยงาม เราเน้นเอาแต่ตรงเรื่อง
ลูกค้าอยากได้ราคาดีๆก็แกะเอานะคะ แต่ถ้ามาถึงมือเราแล้วเราก็ซื้อเนี่ยค่ะ ซื้อเฉลี่ยเอา
อันนี้มันนักอะไรก็ต้องเรื่องจะอะไร นี่เล็กนะ ตัวตรงนี้
เหล็กก็หนักทุกคน
นี่จะเป็นเล็กตรง
อันนี้จะเป็นเลสนี่
อย่าไปปล่อยมัน
มีทองเหลืองอยู่ตรงหัวมันด้วยนะ
ตรงเลย จะเป็นเราเก็บตรงนี้ การขึ้นแล้วเหรอ กัน
ถ้าจะขายเป็นของแพงทองเหลืองทุกคน
รอยเกลียง
ต้องให้เกลี้ยงเลยนะคะ ให้เกลี้ยงให้แววเว็บเลยให้เหลือแต่ทองเหลืองจริงๆ ร้านแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะบางร้านเขาอาจจะไม่ได้ เกลี้ยงมากก็ได้
มาแต่ต้นมาเกลียง
แต่ส่วนมากของแพงๆแบบนี้มันต้องเกลี้ยงนะคะ หนักอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พี่ลีแกะนะแกะตัวนี้ให้ดูหน่อยอันนี้เอ้าหลุดแล้วเบอร์ เอ้า
ตัวนี้ไม่รู้เป็นตัวอะไร
อันนี้มันติดอยู่เงี้ยเอาออกยังไง
สแตนเลสเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลีจะเอาออกให้ดู
เอาเล็ก
เนี่ยเห็นไหมคะทุกคนมันมีเหล็กติดอยู่
มันมาแบบนี้
มันมาแบบนี้
มันมาแบบนี้ต้องมีน็อตลำอยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวพี่ลีแกะให้ดูหน่อยค่ะ
ในนี้น่าจะมีทองแดงนะหรือว่าไม่รู้มีน่ามีพี่วะ
เอาลองแกะดู
ต้องรู้ตึกนะ
มันมีสายไฟอยู่มันต้องมีเลยเดี๋ยวค่อยแกะ
เป็นแบบ
เอานี่ก่อน อันนี้ก็ใช้ลูกหมูตัดเลยนะคะ
อันนี้ก็ตัดดิ เกได้แต่มันต้องใจเจตัวเติบ ตัดแน่นอน ต้องเลี้ยงตัดง่ายนะครับ ในการนอนเวลาอยู่
ถ้าขันน็อตถ้าใครมีกุญแจตัวใหญ่ก็ขันได้ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะมันมี เกลียวสำหรับขันน็อตอยู่เนี่ย ถ้าใครจะขันน็อต
รุดแล้ว
หลุดแล้ว
แต่ว่าพี่ไม่ได้ใจลงมูตัด ตรงนี้เป็นลูกยาง
ไหนเอามาดู มีอะไรอยู่ข้างใน
เอา
ทองเหลืองเหมือนกันแต่มีลูกยางอันนี้ก็ทองเหลืองนะคะทุกคน
เกลียงเวลเลย
มันต้องเกลี้ยงแบบนี้นะคะถึงจะไปขายเป็น ถึงจะไปขายเป็นทองเหลืองได้เห็นไหมคะเกลี้ยงเลยไม่มีอะไรแล้วข้างใน ประมาณนี้นะคะ มาทำให้ดู อันนี้ก็คือเหล็ก นี่สแตนเลส อันนี้ทองเหลือง เนี่ย ถ้าใครมีกุญแจตัวใหญ่ก็สบายเลยแต่เราไม่มีนะคะทุกคน เราใช้ลูกหมูค่ะ นี่คือทองเหลืองนะคะ อันเนี้ย นี่น่าจะเป็นสแตนเลส ไหนแม่เหล็กอยู่ไหน หยิบแม่เหล็กให้หน่อย
เอา
อันนี้เหล็กโอ้เหล็กอุ้ยดิด เหล็กนะคะนี่ ที่มันติดมากับทองเหลืองอันใหญ่เมื่อกี้นี้ นี่คือเหล็ก เหล็ก อันเนี้ยเอ้าอันนี้เหล็กเหรอ ฝั่งนี้เหล็กฝั่งนู้นทองนี่ไหมอ่ะ นี่ทองเหลืองฝั่งนี้ทองเหลือง ฝั่งนี้เหล็ก
ใจเล็กเสียก็ถึงอ่ะ
เนี่ยฝั่งนี้ทองเหลืองฝั่งนี้เหล็กอ่ะ เนี่ยกับทุกคนทองเหลืองชิ้นเล็กๆนะ ถ้าเราจะเอามันก็ต้องแกะให้ละเอียดถ้าเราไม่ไปเผาอ่ะมันก็ต้องใช้ลูกหมูนะนี่เห็นไหมคะ มันมีพลาสติกติดอยู่แบบนี้ไปขายร้านไม่ได้นะ ร้านที่เราขายขายไม่ได้นะคะต้องเกลี้ยงนะถึงจะได้ราคาดี ถึงจะได้ราคา170 180นี่ ต้องให้เกลี้ยงนะคะ แต่ถ้าจะไปขายโล50-60ก็ ขายได้ค่ะ
เตรียมกันนะครับ
ก็เหมือนเราซื้อมาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันมีพลาสติกติดอยู่เห็นไหมคะถ้าจะเอาทองเหลือง
ล็อกเลย
ถ้าง่ายๆก็คือเผาแต่ว่า
เขา
เผาสำหรับเราเราไม่เผานะคะ เราไม่ชอบเผานะคะทุกคน
นี่แค่เพียงช่วย แข็งแหละ ขนาดมันพาออกเลย
ขนาดผ่าออกแล้วยังไม่ออกเลยทุกคนดู เนี่ย
ล็อก
ขออนุญาตที่ต้องยกเท้านะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนต้องให้เกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ได้
ร้อนน้อยๆ
นี่ ประมาณนี้ค่ะนี่คือเกลี้ยงแล้วนะคะก็หนักอยู่นะคะทุกคน เหลืออะไรอีก ไอตัวนี้ไม่แกะ เพราะว่ามันต้องใช้กิ๊บ ใช้เวลาดึงกิ๊บตัวนี้ออกนะคะ
ตีรุดก็ได้
อ่ะลองตีดู
เดี๋ยวดิมีไปแล้ว นะ รู้แล้ว
เอาหลุดง่ายจัง
จ้า ตีลงมานี่ แต่เดี๋ยวมันปีห้าบานี่
เดี๋ยวแล้วอ่ะ
ต้องเลย
ไอ้นู้นลองแกะดูนี่มีทองแดงหรือเปล่า
ไอ้นี่อะไร
อันนี้เกลี้ยงแล้วนี่ค่ะนี่ทองเหลืองชิ้นเล็กชิ้นน้อยทุกคนการทำของเก่านะ ก็ต้องเก็บต้องเล็มค่ะถึงจะได้ตังค์
นั่นเลย
<coughs> แต่ร้านใหญ่ๆเขาไม่มาเก็บแบบเราหรอกค่ะ
เก็บเจ้าลูกกาเนี่ย
เก็บจากลูกค้าเก็บเล็กๆน้อยๆนี่ก็ไม่เก็บไง
ลูกกาก็เก็บมาวี ลง
หมายถึงว่า ของเล็กๆน้อยๆเขาไม่มานี่หรอก ขนาดของนิดเดียวเขายังไล่กลับเอาเก็บไปก่อน มีนะคะบางคนมาขายของนิดเดียวเขาบอกว่ามันชั่งไม่ขึ้นก็เอากลับไปก่อน <laughs> เวลาไปขายต้องสะสมให้ได้อย่างน้อยๆก็สักโล2 โลนะทุกคน ไปขายร้านใหญ่ขีด2 ขีด3 ขีดเขาชั่งยากนะคะเขาไม่ซื้อนะคะ
นั่นจังยากนะ เราเหมือนกันนะพี่
เราก็เหมือนกันเวลาลูกค้ามาขายของแบบนิดเดียวแบบทองแดงขีด2 ขีดแบบนี้ไม่อยากจะซื้อเลยค่ะ มันลำบากนะคะทุกคน มาขายขีดนึงว่าจะหักบ้างสักนิดสักหน่อยเพราะว่ามันไม่เกลี้ยงไม่แววแบบเนี้ยไม่สะอาด จะหักบ้างก็โอ้สงสารลูกค้า <laughs> เอามา2 ขีดแบบนี้ จะหักสักครึ่งขีดก็ไม่ได้ เพราะลูกค้าทำไม่เกลี้ยงไงทุกคน ของก็นิดเดียวแถมยังทำมาไม่เกลี้ยงอีก
น่ะ อย่าต้องแดงเลย
โอ้มีทองแดงด้วย ทองแดงไหม
มัน
มันคืออะไรอะ
ให้เราอะไรอยู่เลย
เนี่ยมันมีอันนี้ติดด้วยทุกคนวาล์วก๊อกน้ำเลย วาล์วอะไรอะทุกคนมันติดมาแบบเนี้ย เมื่อกี้นี้เนี่ย
น่าไม่ใช่ของน้ำเราเป็นเกสของอะไรมาว่าพี่ว่า
เป็นหัวแก๊สไหมนะ เนี่ยมันมีทองแดงด้วย เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรทุกคน
ไม่ใช่ของน้ำ
ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไร
มัน
มันมาแบบเนี้ยมันมาแบบเนี้ย
อยู่นี่ เดี๋ยวมันมีเล็กนี้อยู่กันเลย นี่เล็กนี้ เล็กนี้เตี้ยอยู่แบบนี้
แล้วมันมาจากคู่กันมาแบบนี้
ว่าอยู่แบบนี้ใครอยู่แบบนี้
มันคืออะไรคะใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
ใครอยู่แบบนี้
โอเคเอาเดี๋ยวแกะดูทองแดงสิ เอาอันนี้ไม่แกะที่อันนี้ฝั่งนี้ทองเหลือง แกะนี้ก่อน เอาไม่ออกแล้ว
โอเคหายแล้ว
เอาแกะง่ายจัง
มันติดไว้หรอ
มันติดกาวไว้เฉยนี่คือทองเหลืองอันนี้คือเหล็ก
เอา
นี่คือเหล็กนะคะทุกคนอันนี้คือทองเหลืองนะ
มาเลยต้องแดงกันวะ นักอยู่ไหน เอาเดี๋ยวแบบเลยเดี๋ยวมันติดอยู่ปะนี่ รุดอายนี่
หลุดแล้วทุกคนหลุดง่ายเอา
บางอย่างก็แก้อายกับบางอย่างก็แก้ยากก็ได้
ทุกคนทองแดงเยอะอยู่เนาะ
นั่น
โอ้โห
ได้ต้องคิด ดู
ได้ไหมสัก2 ขีด
เลือกอยู่มันนักดู แก้อายนักตรงเด็กนี่
<laughs> มันอยู่ในอะไรทุกคนนี่อยู่ในตัวนี้นะ ตัวเนี้ยครอบอยู่แบบนี้นะใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ
ต้องยังมีน้ำหนักเรา
เราก็ไม่รู้แล้วมันเป็นทองแดงที่โอ้โหคนมันเป็นทองแดงที่หนักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองชั่งให้ดู ถ้าได้ของที่แกะง่ายๆมันก็ดีทุกคน
เลย
เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วมันหนักมากเลยนะทุกคน
อ๋อ ได้น้ำหนัก
อ่ะเดี๋ยวมาชั่งดูสิ <laughs> เอามาชั่งดู
นาได้ที่อันบันนี้
ได้เยอะๆแบบนี้ ของมันได้มาจากโรงงานนะคะทุกคนไม่รู้มันได้มันคืออะไรนะเอามาชั่งดู
ได้มาแล้วว่าเต้คิด ก็กึ่ง เอา
โอ้โหได้ครึ่ง โอ้ได้ ครึ่งโลอยู่นะคะทุกคน ดูค่ะครึ่งโลค่ะ ไม่ใช่4 ขีดนะคะไปครึ่งโลแล้วค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะมาแกะให้ดูเฉยๆว่าของบางสิ่งบางอย่างที่เวลาเราซื้อมา ติดเหล็กติดสแตนเลสติด ทองเหลืองอะไรมาแบบนี้มันจะซื้อราคาคลิปนี้ก็คือมาพูดประมาณว่าของบางสิ่งบางอย่างถ้าแกะได้ก็แกะนะคะถ้าแกะไม่ได้ก็เวลาเขาไปซื้อก็มันก็จะซื้อราคาเต็มไม่ได้นะคะทุกคนมันต้องเฉลี่ยก็ต้อง ตามคนซื้อนะคะพอตามคนซื้อปุ๊บคนขายพอใจขายก็ขายคนขายไม่พอใจขายก็ไม่ต้องขายค่ะก็ประมาณนี้เนาะมาทำคลิปให้ดูว่าของที่ติดมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาไปขายร้านใหญ่ได้เลยนะคะมันต้องแกะให้เกลี้ยงแบบนี้นะคะทองเหลืองก็ต้องเกลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ
ได้ราคา
ทองแดงก็ต้องเกลี้ยงค่ะถึงจะได้ราคาสูงที่เราบอกไปเหมือนทองเหลืองอะโล100 กว่าบาทแบบเนี้ย170 180คุณก็ต้องให้เกลี้ยงแววแวบแบบนี้เลยนะคะ
เล็กอะไรก็ต้องเกลียงมันไปใช้ได้
ทองแดงก็ต้องให้เกลี้ยงแบบนี้นะคะถึงจะไปขายได้ราคา100 กว่าบาท ทองแดงก็ตอนนี้ก็250นะคะทองแดงเส้นเล็กก็ประมาณนี้ค่ะมาทำให้ดู นะบางคนว่าเอ้ยทองเหลืองทองเหลืองทองเหลืองแต่มันติดเหล็กติดนู่นติดนี่ก็จะเอาราคา100 กว่าบาทมันไม่ได้นะคะถ้าอยากได้ราคา100 กว่าบาทก็ต้องแกะแบบนี้ค่ะมาทำคลิปให้ดูเพื่อเป็นความรู้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะคนที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ